สวัสดีค่ะนะท่านผู้ชมนะคะเอดมินเอเขียวนะคะพารวย สรุปหวยลาววันนี้นะคะ รวมเซียนนะคะ ชุดคัดมาเน้นๆนะคะ เราก็มาดูกันต่องวดนะคะท่านผู้ชมว่างวดนี้นะคะ เลขเซียนนะคะ จะชนกัน เลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ค่ะเราก็มาต่อกันนะคะท่านผู้ชมสรุปหวยลาวนะคะ แนวทางรวมเซียนนะคะ
รวมเซียนนะคะงวดวันที่คือว่ามีวันที่ 9นะคะตรงกับ วันศุกร์นะคะ วันนี้ได้เด่นอย่างอ้อวันนี้นะคะผู้ชมนะคะมาดูของเซียนใบเด่น8รอง5นะคะอันนี้เลขในตารางของเซียนใบนะคะเอดมินก็จะคัดตัวนะคะเด่นๆเน้นๆงวดที่ผ่านมาบ่เข่านะคะผู้ชมบ่เข่าจักเซียนเข่าแต่ของพญเฮงนะคะ กระเบื้องเป็นแนวทางนะคะผู้ชม ชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นแนวทางนะคะก็ พิจารณานะคะคัดกรองเบิ่งซอยกันก่อนเด้อนะคะผู้ชมนี่ของพ่อเฮงนะคะ หน่วย4และหน่วย3นะคะแอดมินก็จะคัด7337มา1ตัวนะคะตัวที่คัด38นะคะคือเป็นตัวชนของเซียนใบนะคะ แล้วก็ชุดสูตรหวยลาวนะคะสูตรหวยลาว สูตรหวยลาวข่อยเพิ่งจะรุดไป1งวดนะคะผู้ชมเนาะนะคะก็ วันที่9นะคะ นี่นะคะก็จะคัดเอา73 37 57นะคะคัด2ตัว แต่ว่า1 2เนี่ยบ่ได้คัดมากนะคะผู้ชมนะคะ จะคัด2ตัวแล้วก็55งวดนี้ก็จะคัดเด่น3นะคะเด่น3เด่น3รอง5แต่ว่าจะติด8นะคะก็จะมี6คู่เด่นนะคะ6คู่เด่น งวดที่ผ่านมาเอ็ดมินก็สรุปบ่เข้านะคะผู้ชมนะคะ นะคะเด่น3รอง5 3 7 3 8นะคะ39 57 58นะคะ59 แต่8นะคะส่วนมาก8จะมาติดอยู่ก็จะติดเอาที่58และ38นะคะ ท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งเด้อนะคะ ก่อนจะลงทุนนะคะก็จะมีความเสี่ยงสูงท่านผู้ชมก็พิจารณาดูให้ดีๆนะคะ แอดมินก็เฮ็ดให้เป็นแนวทางนะคะผู้ชม นะคะแนวทางรวมเซียนนะคะสรุปหวยลาว ตัวกันก่อน กันนะคะ35ตัวกัน35และ54นะคะ54นะคะ54นี่ก็ชนเกือบทุกเซียนนะคะ5335นี่ก็จะเป็นตัวเด่น แต่ว่าแอดมินก็จะคัดที่หน่วย8 38 58นะคะแล้วก็เด่น57นะคะ ชุด3ตัวนะคะ3ตัว3773นี่ก็ชนกันของพญเฮียงของเส้นใบกับชนนี้เดียวตัวหนึ่งตัวเด่นนะคะ หน่วย7ก็มี37และ57นะคะหน่วย9ก็จะมี39และ59ที่มาชนกันนะคะเอมินก็คัดให้มา งวดนี้จะเบิ่นบ่นะคะ33 55แล้วท่านผู้ชมนะคะอ่ะ55นะคะตัวเด่น1 2 3 4นะคะ4อันนี้ก็พิจารณา นะคะทบทวนตัวเลขนะคะเด่น3รอง5นะคะเด่น3รอง5นะคะก็จะมี37 38 39 57 58 59นะคะตัวกัน35และ54เบิ้ล33และ55จุด3ตัวนะคะ538 357 355นะคะท่านผู้ชม หวยลาวเจ้าป่าท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาป้าตาไอ้มินเป็นแนมเห็น503เลขถูกเขากับเข่านะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ฝาก แนวทางนะคะไว้อีกหนึ่งก็คือเลขลาวเจ้าป่านำโชคนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เฮงๆปังๆกันต่องวด
สวัสดีค่ะนะคะ